อ่ะเดี๋ยวลองดูทิศทางแรกนะครับสมมุติเอาความร้อนมาเปลี่ยนเป็นงานใช่ไหมวัฏจักรที่คุณจะเรียนในบทที่สิบเอ็ดตอนท้ายสุดอ่ะเขาเรียกว่าวัฏจักรแรงกินนะครับหรือว่าวัฏจักรต้นกำลังไอน้ำนะครับ นะ Rankine cycle นะครับ เวลาเราดูเนี่ยเราจะมองว่ามันประกอบด้วยอุปกรณ์พื้นฐานอยู่สี่อย่างนะครับ นึกถึงวัฏจักรไอน้ำนะอันแรกคือต้องมีหม้อต้มน้ำใช่ไหมคือเราอยากต้มน้ำให้กลายเป็นไอน้ำใช่ไหมครับก็ต้องมีหม้อต้มน้ำใช่ไหม มันก็จะต้องมี boiler นะครับ อ่ะมีหม้อต้มน้ำ เบี้ยวอ่ะเดี๋ยวนะ อ่ะ เขาเรียกว่า boiler เนาะ ต้มน้ำใช่ไหมพอได้ไอน้ำมาปุ๊บ ตรงตรงนี้เราใส่ความร้อนเข้ามาเนาะ ผมเขียนสัญลักษณ์อะไรก็เขียนให้มันแบบชินชินตาเข้าไปนะคือสัญลักษณ์ความร้อนเขาก็จะเขียนอะไรกันแบบนี้นะ เอาความร้อนใส่เข้ามาปุ๊บก็ต้มน้ำใช่ไหม น้ำเดือดกลายเป็นไอมีความดันสูงอุณหภูมิสูงนะครับเขาก็จะไปเข้าอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่เรียกว่ากังหันนะครับ เขาเรียกว่า turbine นะครับ ก็จะวิ่งเข้ามาไอน้ำนะครับ นะวิ่งเข้าปุ๊บอันนี้เป็นไอน้ำความดันสูงอุณหภูมิสูงนะผมเขียนอย่างนี้นะ โอเคนะ พอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บกังหันก็คือรูปเหมือนอันเนี้ยเหมือนอันเนี้ย มีใครเห็นแล้วนึกถึง Transformer บ้างไหมมีอยู่ภาพนึงอะ หุ่นอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ย ลวดลายเยอะเลยแต่จริงๆตัวนี้คือกังหันไอน้ำนะครับ กังหันไอน้ำที่คุณเคยได้ยินว่ามันไปปั่นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าในโรงไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยกังหันไอน้ำหน้าตาอย่างเงี้ยใบพัดมันไม่ได้มีชั้นเดียวแบบพัดลมอ่ะ มันมีแบบเห็นป่ะเป็นแถวๆเลยเหมือนฟันฉลามอ่ะแบบเป็นแถวอะไรนี่คือใบพัดใบพัดของมันหมดเลยนะครับแล้วก็หมุนบนแกนเพลาอันนี้ก็หมุนเป็น ส่วนใหญ่ถ้าเป็นกังหันไอน้ำก็หมุนแบบเป็นหมื่นรอบต่อนาทีอ่ะ เครื่องยนต์ที่เราเห็นที่เราใช้งานอยู่มันเราเห็นแบบเลขสามพันสี่พันห้าพันใช่ไหม นึกออกไหมเคยมองหน้าจอ คอนโซลรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เราบ้างไหม เคยเห็นบ้างใช่ไหมเออมันก็หลักนั้นใช่ไหมปกติเราก็จะเลี้ยงอยู่แถวสามพันใช่ไหม แต่ว่าตอนเร่งอาจจะขึ้นไปถึงสี่ห้าพันใช่ป่ะแต่ว่ากังหันไอน้ำก็จะหมุนหมื่นกว่า หมื่นห้าหมื่นหกอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยครับกังหันมันก็จะทำหน้าที่เปลี่ยน การเคลื่อนที่ของไอน้ำอ่ะให้กลายเป็นการเคลื่อนที่ของเพลาใช่ป่ะ แล้วเพลานั้นจะเอาไปทำอะไรต่อเรื่องของคุณใช่ไหม นึกออกไหมจะไปขับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็ได้ไปปั่นไดนาโมอ่ะไปปั่น generator ปั่นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็ได้ ในโรงน้ำตาลเขาก็อาจจะไปหมุน ลูกหีบอ้อยอ่ะ ก็ได้ รู้จักลูกหีบไหมครับ รู้จักลูกหีบอ้อยไหม เคยกิน น้ำอ้อยไหมตามรถเข็นน่ะ ที่มันจะมีลูกกลิ้งบีบอ้อยแล้วได้น้ำออกมานะเออไอ้นั่นน่ะเรียกลูกหีบ แต่คุณนึกถึงลูกหีบโรงงานน้ำตาลไอ้ไอ้ลูกหีบอ้อยนี่อาจจะแค่นิ้วหนึ่งใช่ไหมรัศมีไอ้ลูกอะไรนะเส้นผ่านกลางนี่แต่ว่าถ้าเป็นลูกหีบอ้อยโรงงานน้ำตาลก็เป็นเมตรอ่ะ เพราะว่าคุณดั้มต้นอ้อยลงไปทั้งต้นอ่ะแล้วก็คั้นน้ำอ่ะนะครับก็ นะมันก็เอาไปขับเครื่องจักรได้หลายอย่างอันนี้มันก็จะมีความร้อนออกเอ้ยโทษมีงานออกมา เนาะ พอออกมาปุ๊บไอ้น้ำก็หมดพลังใช่ไหมคือมันใส่พลังงานให้กับกังหันไปแล้วใช่ป่ะไอ้น้ำที่ออกมาพลังงานมันจะลดลงนะครับไอ้น้ำที่ออกตรงนี้มันจะเป็นความดันต่ำอุณหภูมิต่ำเนาะ แต่ยังคงเป็นไอ้น้ำอยู่นะแต่หมดพลังไปแล้ว ทีนี้เราอยากจะวนเอาน้ำกลับมาต้มใหม่นะครับก็คือเราก็ต้องไปผ่านอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า เครื่องควบแน่นเนาะเขาเรียกคอนเดนเซอร์เบี้ยวอะแป๊บนึงนะ Condense มันแปลว่าควบแน่นนะ คอนเดนเซอร์ก็คือเครื่องควบแน่นก็มีหน้าที่เอาไอ้น้ำเราเนี่ยครับ เอาไอ้น้ำเราเนี่ย มาควบแน่น นะควบแน่นเพื่อให้มันกลายเป็นน้ำอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเราอยากจะวนน้ำนี่มาต้มใหม่ไง เรื่องอะไรเราจะต้องเอาน้ำใหม่มาต้มเรื่อยๆนึกออกไหมครับก็เอาน้ำเนี่ยวนเป็นวัฏจักรปิดอย่างนี้แหละ นะครับก็พอเราควบแน่นเสร็จปุ๊บอ่ะมันก็คลายความร้อนออกไปก้อนหนึ่งใช่ไหม อีตอนออกตรงนี้ครับมันก็จะกลายเป็นน้ำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวนะตรงนี้เป็นไอน้ำใช่ไหม อันนี้ก็เป็นไอน้ำเหมือนกันนะแต่ว่าตรงนี้มันจะกลายเป็นน้ำของเหลวแล้วนะ ตรงนี้ก็จะมีความดันต่ำอุณหภูมิต่ำนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะเอาไปต้มใหม่เราก็จะไปผ่านอุปกรณ์ที่ช่วยให้น้ำมันเคลื่อนที่ได้ก็คือปั๊มเนาะ อ่าทีนี้ก็จะเป็นตัวปั๊ม นะครับปั๊มก็จะมีหน้าที่เพิ่มแรงดันเพิ่มอุณหภูมิ โอเคไหม ตรงนี้มันก็จะเป็นน้ำนี่แหละนะแต่ว่ามันก็จะเป็นความดันสูงอุณหภูมิสูงเนาะ อุณหภูมิสูง แล้วมันก็จะครบรอบวัฏจักรของมันนะที่ปั๊มเนี่ยเราก็ต้องใส่งานเข้าไปก้อนหนึ่งใช่ไหม นึกออกไหมครับงั้นมันก็จะวนอย่างนี้อย่างนี้เรียกวัฏจักรไอน้ำนะครับเป็นวัฏจักรต้นกำลังไอน้ำ เนาะ ในระหว่างทางเนี่ยเราก็จะต้อง เรียนรู้คือ thermo จะจับ ตั้งแต่พื้นฐานนะตั้งแต่ น้ำที่มันเป็นสารทำงาน คือพลังงานนะมันจับต้องไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าเราอยากจะใช้ประโยชน์มันนะเราก็ต้องหาที่ให้มันเกาะใช่ป่ะสิ่งนั้นเราเรียกว่าสารทำงาน ในวงจรเนี้ยน้ำก็เป็นสารทำงานใช่ไหม นึกออกไหมครับเพราะว่ามันก็จะทำหน้าที่อะไรอ่ะมันก็ทำหน้าที่รับพลังงานความร้อนใช่ไหมครับมาจากการต้มใช่ไหม ตรงนี้จะเป็นเชื้อเพลิงก็ได้ ถ้าเป็นรถจักรไอน้ำก็ใช้ถ่านหินใช่ป่ะ ถูกไหมถ้าเป็นโรงไฟฟ้าตรงนี้อาจจะเป็นแก๊สธรรมชาติอะไรเงี้ย นึกออกไหม หรือว่าถ้าเราใช้พลังงานหมุนเวียนก็อาจจะเป็นแสงอาทิตย์เป็นความร้อนเหลือทิ้งจาก ที่ไหนก็ไม่รู้อะนะครับ เราก็ใช้น้ำเป็นสารทำงานในการดูดซับพลังงานความร้อนเข้ามาใช่ป่ะแล้วก็เอาน้ำนั่นแหละเป็นสารที่ใช้ในการเปลี่ยนจากความร้อนให้กลายเป็นงานอย่างเงี้ย นึกออกไหม เสร็จแล้วเราอยากจะเอาไอน้ำกลับมาใช้ใหม่ก็วนมาคายความร้อนออกไปตรงเครื่องควบแน่นไว้ไอน้ำก็เลยเปลี่ยนสถานะกลับมาเป็นน้ำไว้ แล้วก็ ปั๊มมันขึ้นไปต้มใหม่อะไรเงี้ย นึกออกไหมครับมันก็จะหมุนเวียนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้เรื่องคุณสมบัติของสารทำงาน เป็นอันดับแรกว่า มันเป็นของเหลวมันเป็นไอที่อุณหภูมิความดันเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราจะได้ออกแบบอุปกรณ์เพื่อเอามันมาใช้งานได้ถูก นึกออกไหมงั้นเรื่องแรกที่คุณจะเรียนในบทที่สามมันจะเป็นเรื่อง คุณสมบัติของสาร เนาะ จากนั้นถัดไปคุณก็จะเริ่มเริ่มรู้จักพลังงานสองตัวก็คือความร้อนและงาน คุ้นๆไหม ก็มันคือชื่อวิชาเลยใช่ไหมเอาพลังงานความร้อนมาเปลี่ยนเป็นงานใช่ป่ะหรือว่าเอางานไปเคลื่อนย้ายความร้อน เพราะนั้นเขาก็จะแนะนำให้คุณรู้จักพลังงานสองก้อนหลักในมุมมองของเทอร์โมไดนามิกก็คือความร้อน กับงานโอเคไหมครับจากนั้นคุณก็จะเริ่มเข้า กฎข้อที่หนึ่งนะกฎข้อที่หนึ่งว่าด้วยเรื่องสมดุลพลังงานที่ว่าพลังงานมีแต่เปลี่ยนรูปแต่ไม่หายไปไหนอะไรแบบนี้นะครับเปลี่ยนรูปไปเปลี่ยนรูปมาได้ ก็จะเริ่มตั้งแต่จับเรื่องระบบปิดระบบเปิดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นการบ้านนะเดี๋ยวจะบอกว่าการบ้านคือยังไง ระบบปิดระบบเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นกระบวนการแบบคงตัวไม่คงตัวอะไรเงี้ย steady state transient อย่างเงี้ยนะครับ แล้วพอครึ่งหลังของเทอมก็จะว่าด้วยเรื่องทิศทางของกระบวนการเพราะว่าพลังงานจริงๆมันอย่างเวลาเราวิเคราะห์ใช่ไหม เนี่ยอย่างผมเอาน้ำแก้วหนึ่งใช่ป่ะมาตั้งไว้ในห้องอย่างนี้ใช่ไหม ห้องเนี้ยสมมุติเราตั้งแอร์ไว้ที่อุณหภูมิยี่สิบห้าองศาห้องเราก็จะอุณหภูมิยี่สิบห้าใช่ไหม เรารู้ว่า ผมเอาน้ำมาตั้งตรงนี้นะน้ำมันจะไม่ร้อนขึ้นเป็นร้อยองศา หรอกใช่ไหมเพราะว่าทิศทางของการถ่ายเทความร้อนมัน ถ่ายเทจากที่อุณหภูมิสูงกว่าไปยังที่อุณหภูมิต่ำกว่าใช่ไหม ที่ร้อนไปที่เย็นนะนึกออกไหม แต่ว่าถ้าคุณวิเคราะห์ด้วยกฎข้อที่หนึ่งหรือสมดุลพลังงานอย่างเดียวเนี่ย มันไม่มีอะไรเลยไงมันก็แค่คำนวณว่าเนี่ยน้ำในแก้วนี้จะร้อนขึ้นจากยี่สิบห้าเป็นหนึ่งร้อยองศาต้องใช้พลังงานเท่าไหร่ ก็แค่คำนวณออกมาโอเคจะร้อนขึ้นน้ำอาจจะแบบ สามร้อยซีซีร้อนขึ้นจากยี่สิบห้าองศากลายเป็นร้อยองศาต้องใช้พลังงานเท่าไหร่อย่างเงี้ยกฎข้อที่หนึ่งคิดได้แต่ถามว่าแล้วทิศทางของการไหลของความร้อนล่ะ จากอุณหภูมิห้องไหลมาเข้าอันนี้ได้ไหม โดยความรู้สึกเราอะเรารู้อยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่ากฎข้อที่สองอ่ะจะทำให้คุณสามารถเขียนออกมาเป็นตัวเลขได้ว่าเฮ้ยถ้าตัวเลขตัวนี้มันติดลบเว้ย แปลว่าทิศทางนี้เกิดขึ้นไม่ได้ อย่างนี้พอเก็ตนะ เอาความรู้สึกก่อนนะคือยังทำไม่เป็นหรอกก็มึงยังไม่ได้เรียนจะเป็นได้ไงแต่ว่า เอาความรู้สึกก่อนนะว่ามันจะมีตัวเลขตัวนึงที่บอกได้ว่าเฮ้ยถ้าตัวเลขตัวนี้ติดลบเว้ยทิศทางแบบ ที่คิดอย่างเงี้ยเกิดขึ้นไม่ได้ นึกออกไหม ถ้ามันถ้ามันเกิดขึ้นมันมันเกิดขึ้นไม่ได้เพราะว่ามันจะขัดกับกฎข้อที่สองของเทอร์โม ประมาณนี้นะอันนี้ก็คือครึ่งหลังเนาะเสร็จปุ๊บคุณก็เอาความร้อน เอาความรู้สองสองก้อนเนี้ยกฎข้อที่หนึ่งกับสองเนี่ย รวมกันแล้วเดี๋ยวคุณจะมาวิเคราะห์ เครื่องจักรที่เปลี่ยนพลังงานความร้อนให้เป็นงานได้ โอเคไหม เหลืออีกทิศทางหนึ่งนะ